คุณจงรักบอกว่าผมติดตามคุณอู๋มาได้สักพักแล้วครับก่อนหน้านี้เป็นหนี้เสียบัตรเครดิต5ใบพอได้ฟังคลิปที่คุณอู๋ลงไว้ก่อนหน้านี้ทำให้ผมมีสติและเริ่มทยอยปิดหนี้ตอนนี้ปิดได้3ใบแล้วครับเหลืออีก2ใบจะหมดในอีก2เดือนข้างหน้าโอ้โหสุดยอด เยี่ยมเลยครับวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะที่คุณจงรักมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับก็นั่นแหละเราเป็นหนี้เราก็ค่อยๆแก้กันไปมีสตินะครับ การเป็นหนี้บัตรเครดิตผมมักจะนำเสนอแนวทางว่าอย่าไปฟุ้งซ่านเพ้อฝันว่า อะไรนะ รวมหนี้ได้ไหมรวมหนี้เป็นก้อนเดียวได้ไหมแล้วไปผ่อนทีเดียวผมเบื่อมากเลยไอ้พวกประเภทนี้ คือตอนนี้ไอ้วิธีการรวมหนี้แล้วผ่อนก้อนเดียวมันก็เป็นวิธีการที่ดีมันเป็นวิธีการที่ดีนะเพราะว่าตอนนี้อย่างคลินิกแก้หนี้เขามีวิธีการเขามีมาช่วยอยู่ตรงนี้อยู่นะถ้าใครเข้าโครงการนี้ได้ถือว่าดีแต่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีคลินิกแก้หนี้คืออย่าไปคิดอะไรมากมายคือ เนี่ยถ้าเกิดแหมรวมหนี้ได้แล้วเนี่ยจะผ่อนสบายคือแบบ เหม็นขี้ฟันน่ะ <laughs> ผมบอกเลยไม่จำเป็นหรอกจะต้องรวมหนี้ถ้ารวมหนี้แล้วได้ดอกเบี้ยถูกกว่าแบบคลินิกแก้หนี้เห็นด้วยแต่ถ้ารวมหนี้แล้วมันไม่ได้ดอกเบี้ยถูกกว่ามันไม่จำเป็นหรอกคุณแก้ไขหนี้แต่ละรายได้เลยคือพูดง่ายคือคุณก็มีหลายเจ้าหนี้หน่อยเท่านั้นเองเพียงแต่ว่า อย่าไปเอาเป็นข้ออ้างอย่าไปเอามาเป็นข้ออ้างว่าเดี๋ยวต้องกู้เพื่อมารวมหนี้ไม่เอานะ ปิดแก้ไขหนี้ด้วยเจ้าหนี้เดิมๆก็ได้นี่ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยอย่างคุณจงรักเนี่ย แก้ไขหนี้ด้วยการคุยกับเจ้าหนี้ทีละรายมันก็จบอ่ะมีอยู่5หายไป3แล้วเหลือแค่2เอง อันนี้ถือว่าสุดยอดแต่ว่าวิธีการยังไงผมก็เคยบอกแล้วว่า เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาฟังเป็นคลิปย้อนหลังไปดูในคลิปเก่าๆผมแล้วกัน หลักการข้อแรกผมเลยคือ1คุณเลิกคิดที่จะจ่ายเอาหนี้มาจ่ายหนี้ก่อนเลิกคิดในการกู้เงินก่อนเลิกคิดได้สาระเลิกคิดเลย นะเลิกคิดเรื่องใช้หนี้ก่อนนะเลิกคิดเรื่องหาเงินมาจ่ายหนี้ ข้อ2คือเลิกคิดว่าจะใช้หนี้ จริงๆเลิกคิดก่อนว่าจะใช้หนี้ข้อ3สำรวจตัวเองก่อนมีรายได้ยังไง มีค่าใช้จ่ายยังไงค่าใช้จ่ายนี้ยังไม่ต้องรวมภาระหนี้นะค่าใช้จ่ายครอบครัวค่าใช้จ่ายกินอยู่ นะโอเคสุดท้ายแล้วก็มาคิดว่าตอนนี้กูมีหนี้อะไรบ้าง แต่อย่างที่ผมบอกว่ามีกระดาษ1ใบมาจดให้หมดเลยมีหนี้อะไรบ้าง แต่ละหนี้คืออะไรต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่แล้วมานั่งคุณนั่งอ่านไปเรื่อยๆอ่ะคุณนั่งอ่านแม่งทั้งวันทั้งคืนอ่ะเอาไม่เกิน3วัน ไก่ภาระนี่คุณจดอยู่อ่ะมีหนี้ซิตี้แบงค์เท่านี้เอเมกเท่านี้เอเมกยังมีอยู่เปล่าวะ อีออนเท่านี้พรมิตรเท่านี้ อะไรอีกนะ นั่นน่ะเยอะแยะหมดอ่ะกรุงไทย KTC เขียนไว้นะเขียนไว้เต็มไปหมดเลยไอ้นี่เท่านี้ 30,000 จ่ายเดือนละ 3,000 เท่านี้ 70,000 ผ่อนเดือนละ 2,500 อะไรก็เขียนไป เขียนโพยไว้อย่างเงี้ย แล้วนั่งอ่านแม่งอยู่งั้นอ่ะพอเราว่างก็มานั่งดู แบบนั้นทุกวันอ่ะไม่เกิน 3-4 วันเดี๋ยวคุณจะคิดออกเองว่าคุณจะเริ่มต้องจ่ายหนี้ตัวไหนก่อนคุณจะต้องยังไงมันจะคิดออกเองถ้าเกิดสมองคุณยังไม่เพี้ยนซะก่อนอ่ะ จริงๆนะพอวิธีการรู้แล้วว่าจะเริ่มไงเดี๋ยวคุณจะหาสรรหาวิธีการที่คุณจะไปใช้หนี้เอง แต่ว่าหลังจากนั้นที่คุณเริ่มคิดว่าจะช่องใช้หนี้โดยที่คุณไม่เลอะเทอะแบบไปยืมเงินคนนู้นมาปิดไม่ต้องนะ คุณจะเริ่มปรับชีวิตตัวคุณเองนะไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณจะเปลี่ยน คุณจะเริ่มประหยัดมากขึ้นแล้วคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของเงินแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้ยเหี้ยเอ้ยที่ผ่านมากูนี่แม่งเหี้ยจริงๆ <laughs> ทำไมกูไปใช้อะไรขนาดนี้วะ อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวสักพักคุณก็จะเป็นแบบคุณจงรักอ่ะ มี5ใบปิดไปแล้ว3เหลือ2อันนี้สุดยอดนะครับดีใจด้วยนะ คุณจงรักบอกขอบคุณคลิปคุณอู๋ที่ลงไว้เป็นประโยชน์มากครับครับผมยินดีด้วยครับ